แล้วในรุ่น Dynamic จะอยู่ที่ แปดสองเก้า เก้าร้อย ค่ะ ขนาดแบตเตอรี่ในรุ่น เอ็กซ์ เท็น นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวค่ะ ชาร์จเต็มเราวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ
คือขอแค่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในรถเนี่ยก็คือเหยียบเบรกระบบก็จะทำการสตาร์ททันทีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม อี คิว บี วาย ดี ซี จี ครับ
ส้ม บี วาย ดี ซี จี ประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ วันนี้ส้มพามารีวิวรถรุ่นใหม่ของทาง บี วาย ดี นะคะ BYD เอ็ม ซิกซ์ ค่ะ
เป็นรถ MPV ตัวใหม่ของทาง BYD เลยนะครับ ไปรับชมกันเลย
ไปเลยค่ะ
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me.
เริ่มต้นด้วยด้านหน้านะครับ จะเป็นการออกแบบดีไซน์แบบ Dragon Face สามจุดศูนย์ นะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Crystal Diamond Starlight Floating นะครับ ก็คือหลักการทำงานเนี่ย โดย สอง ดวงด้านในเนี่ยจะเป็นไฟต่ำไฟสูง ส่วน สาม ดวงด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างปกติ เรามาดูด้านขอบตรงนี้ครับ เป็นไฟ Daytime เนี่ย ไฟขับขี่ระหว่างตอนกลางวันนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผม ล้อของเราออกแบบเป็น Dual Color Dynamic Design ยางจะเป็น จี ที Control พี สิบ นะครับ ตัวสเปคล้อเนี่ยจะมีขนาด สอง สอง ห้า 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 อาร์ หนึ่ง เจ็ด ครับ ตัวไฟท้ายของเรานะครับจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Floating นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่น Dynamic นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ครับสำหรับ BYD เอ็ม ซิก ของเรานะครับก็จะมีระบบสตาร์ทรถแบบใหม่นะครับที่เรียกว่า Smart Power นะครับคือขอแค่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในรถเนี่ยก็คือเหยียบเบรกระบบก็จะทำการสตาร์ททันทีครับแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะครับต้องการดับระบบใช่ไหมครับก็สามารถกดเกียร์ P ก่อนแล้วก็ออกไปจากรถได้เลยและก็เพียงแค่กดล็อกรถนะครับระบบก็จะตัดการทำงานครับผม
BYD เอ็ม ซิก นะคะ ใช้เทคโนโลยี แอล เอฟ พี Based Battery ขนาดแบตเตอรี่ในรุ่น เอ็กซ์ เท็น นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวค่ะ ชาร์จเต็มเราวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ และขนาดแบตเตอรี่ในรุ่น Dynamic นะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะคะ ชาร์จเต็มจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ อัตราเร่งนะคะ ศูนย์ถึงร้อย จะอยู่ที่ แปดจุดหก วินาทีค่ะเราสามารถชาร์จ ดี ซี ได้ที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็ชาร์จ เอ ซี ได้ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ค่ะ หัวชาร์จเป็นแบบ Type ทู ค่ะ ราคาในรุ่น เอ็กซ์ เท็น นะคะ เปิดมาที่ เก้าสองเก้า เก้าร้อย ค่ะ แล้วในรุ่น Dynamic จะอยู่ที่ แปดสองเก้า เก้าร้อย ค่ะ BYD เอ็ม ซิก ของเราจะเป็นรถ MPV นะคะ ขนาด หก ที่นั่ง ขนาดบรรจุค่อนข้างที่จะกว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็บรรทุกของได้ ในส่วนตรงนี้แถวที่สองเชื่อมต่อไปแถวที่สามเนี่ยจะมีช่องว่างที่สามารถเดินผ่านเพิ่มความคล่องตัวในการใช้ชีวิตในครอบครัวในรถคันนี้ ในรุ่น Dynamic นะคะ จะมีสีให้เลือกสองสีค่ะ สีขาวกับสีดำ และในรุ่น เอ็กซ์ เท็น มีสีขาวสีดำ แล้วก็เพิ่มเป็นสีบลูกับตัวสีเทาเข้ามาค่ะคุณลูกค้ามีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีค่ะในรุ่นตัวท็อปสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจ BYD เอ็ม ซิก นะคะ เรามีโชว์ทั้ง สาม สาขาเลยค่ะ BYD ซี จี ประดิษฐ์มนูธรรม สาขารามคำแหง แล้วก็สาขาลำลูกกาค่ะ
และสามารถนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้ทุกสาขาเลยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ